ครับสวัสดีครับวันนี้โกนหนึ่งรายการหอนตามกระแสนะครับ มา มาที่ย่านมาที่คลองหลวงย่านข้าวแกงร้อยหม้อนะครับ ใครไปไทยมาทางใช้เจทางออกทางบางปะอินนะครับ ก็ต้องมาแวะทางนี้นะครับ แถวนี้จะมีข้าวแกง ยาวเป็นแนวไปถึงนู้นเลยครับทางทางออกมอเตอร์เวย์เลียบมอเตอร์เวย์ บางปะอินทางขาออกนะครับ ตอนนี้มา มาดูข้าวแกงนะครับ แต่ก่อนนี้มีรถจอดเยอะแยะมากมายไก่กอง แต่ทุกวันนี้ดูดิครับ รถไม่ค่อยจะมีเลยครับ คนก็น้อยลงทุกวันทุกวันทุกวัน ต่อไป ต่อไปก็ไม่รู้ภายภาคหน้ามันจะเยอะหรือน้อยลง ใคร ดูเอานะครับแต่ก่อนนี้รถจอดพึบพับพึบพับตอนนี้เหลือนับคันได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เห็นไหมครับ พิษของโควิด สิบเก้า นะครับ รัฐบาลก็ไม่ล็อกดาวน์สักที นะดูบรรยากาศนะครับ แต่ก่อนนี้เยอะแยะนะครับ ใครผ่านมาทางนี้ ก็จะต้องแวะกินข้าวที่นี่ สถานที่นี้เขาเรียกว่าข้าวแกงร้อยหม้อนะครับ ข้าวแกงร้อยหม้อย่านคลองหลวงใครๆก็รู้จักกันดี สำหรับ สำหรับบรรดาโลจิสติกทั้งหลายนะครับ จะรู้จักข้าวแกงร้อยหม้อแถวนี้ อยู่คลองหลวงนะครับย่านคลองหลวง บางปะอินขาออกนะครับ เลียบมอเตอร์เวย์ อะไรสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือมันเป็นเรื่องปากท้องของพวกเราทุกคน ปากท้องของพวกเราทุกคนเลย ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็แย่นะครับ ดูภายในร้านกันแล้วกันครับ ภายในร้านนะครับห้ามนั่งนะครับมีแต่โต๊ะว่างมีแต่ฝุ่นเกาะนะครับ เห็นไปเรื่อยๆหันไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ มีแต่ฝุ่นเกาะ แต่ก่อนนี้มีแต่คนเต็มไปหมดตอนนี้มีแต่ฝุ่นเกาะ ร้านนี้มีแถมน้ำพริกนะครับ แถมน้ำพริกแถมแตงโม นะครับน้ำพริกผักแตงโมแถมนะครับ ข้าวกล่อง ข้าวกล่องหนึ่งก็สี่สิบบาทสามสิบบาทขายไม่แพงนะครับยุคนี้ต้องช่วยเหลือกัน เพราะเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้มันมันไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมันอยู่ที่ผู้นำนะครับ ผู้นำดีเศรษฐกิจก็ดี ผู้นำไม่ดีเศรษฐกิจก็แย่ มันเป็นเรื่องแย่ๆที่ทุกคนต้องยอมรับ ใช่ไหมครับแม่ ใช่เปล่าครับแม่ ดูเอาละครับ เรื่องดีก็ดีเรื่องร้ายก็ร้าย แต่ประชาชนทุกคนรับได้ ขอให้ท่านรีบฉีดยาให้ให้เร็วที่สุดก็แล้วกัน มันจะได้กลับคืนสภาพเดิม นะครับ ช่วยเถอะครับ หรือไม่ก็ล็อกดาวน์ไปเลยครับ คราวหน้ามา คราวหน้าผมจะไปหอนแถวไหนเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามก็ได้นะครับหอนตามกระแสนะครับรายการ ช่องหอนตามกระแสนะครับ สวัสดีครับ